นิวอยู่หลังเสาอยู่หลังเสา นิวฮัลโหล มีมาแล้วมาแล้ว นั่นไงนั่นไง โอ้เห็นแค่เราก็จำได้แล้ว
แม็ก แม็ก แม็กออกมาแล้วแม็กแม็ก พี่แม็กออกมาแล้ว รับกุญแจ ปีเข้าไปแล้วเนี่ย
โอ้โหแย่งซีมากเลยอ่ะพี่กี
มานี่อิวนี่
นี่มาแล้วพ่ออยู่นู่นพ่ออยู่นู่น
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
สนุกไหม
สนุกอ่ะ
เอ๊ะสวัสดีค่ะ
ใหญ่พี่เมาแก พ่อพ่อรออยู่ตรงนู้น ข้างหน้านู้น ถ่ายคลิปสวัสดีค่ะ
ถึงแล้วสวัสดีค่ะ
เอ๊ะมีตุ๊กตามาอีกแล้ว
ไม่ใส่ตั้งแต่ไปแล้ว สนุกไหม สนุกไหม
ค่ะแต่ตอนกลับนี่เมื่อยนิดหน่อยค่ะ
หนาวมะหนาวมะ
หนาว
หลับมาป่ะบนเครื่องได้หลับป่ะ
ตื่นค่ะ สไตล์หนูมันยังไม่เคยผม
เดี๋ยวไปดูตรงนู้นค่ะ ตัวเล็กที่เสียงดังของเขาเลยเออ พี่แม็ก
หนุกหนุกมากเลยเสียดายไม่ได้ไปวันหลังไป
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปอยู่ครับ อ่ากลับมาแล้วนะครับ สุดท้ายแม่ก็ไปเที่ยวได้ได้ไปเที่ยวเกาหลีมาแล้วครับนะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับก็สนุกมากนะครับ ก็คือพี่ๆหลายๆคนเขาค่อนข้างประทับใจกันนะครับแล้วตัวเองก็สนุกมากได้รู้จักกับพี่ๆแฟนคลับเยอะมากขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ก็ยังไงแล้วเนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆที่อยู่เนี่ยก็คือว่าไม่ต้องเสียดายนะครับถ้าไม่ได้ไปถ้าเกิดมีทริปหน้าเนี่ยอย่าพลาดแล้วกันเพราะว่ามันมากจริงๆนะครับเพราะเพราะพวกเรา แบบ สี่คนที่อยู่ในรถอะรุมกันแกล้งพี่เล่นเกมนู่นทำนี่แบบมันมากนะครับยังไงก็ตามเนี่ยก็ วันนี้แม็กมาถึงนี่ละ บ่ายสองแล้วเอ้ยไม่ใช่ตีสองแล้ว ครับมาคุณนายแล้วกันนะครับคุณนายทุกคนนะครับยังไงก็หลับฝันดีแล้วกันคืนนี้แล้วแล้วก็ มีอะไรงานไหนอะไรยังไงแล้วก็เดี๋ยวอัปเดตเราเจอกันนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบาย
โอเค